ช่วงนี้กลับมาติดตามข่าวสารของทางกรุงเทพมหานครกันต่อเลยครับ
กรุงเทพมหานครได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายค่ะเดินหน้าขับเคลื่อนเครือข่ายชุมชน สามดี สานกิจกรรมสร้างพื้นที่ปลอดภัยปิดทางอบายมุขให้กับเด็กและก็เยาวชนค่ะ นางผุสดีตามไทยรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดการจัดงานเมือง สามดี บางกอกนี้ดีจังตอนมาเล่นกันเถอะพร้อมด้วยตัวแทนจากหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมอาทิเครือข่ายบางกอกนี้ดีจังมูลนิธิเพื่อนเยาวชนเพื่อการพัฒนาเด็กเยาวชนและแกนนำเยาวชนจากหลายพื้นที่ร่วมกิจกรรมณวัดสุวรรณารามราชวรวิหารเขตบางกอกน้อย โดยกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการสร้างเครือข่ายพื้นที่ชุมชน สามดี ได้แก่พื้นที่ดีสื่อดีภูมิดีหมายถึงเด็กเยาวชนโรงเรียนและชุมชนจะได้ใช้สื่อที่เหมาะสมต่อการพัฒนาในแต่ละช่วงวัยมีโอกาสเข้าถึงสื่อไม่จำกัดโอกาสเวลาและสถานที่โดยจะเป็นสื่อที่สร้างสรรค์เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเด็กและเยาวชนได้มาทำกิจกรรมฝึกทักษะชีวิตและการทำงานอาสาเพื่อสร้างประโยชน์ร่วมกัน สำหรับกิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วยการแสดงทางวัฒนธรรมจากเยาวชนกิจกรรมกระบวนการยืดยาวจากโรงเรียนจันทประดิษฐารามการทำพวงกุญแจเครื่องประดับโขนและอื่นๆอีกมากมายนอกจากนี้พื้นที่ชุมชนวัดสุวรรณารามราชวขออภัยค่ะสุวรรณารามราชวรวิหารเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครยังมีพื้นที่ตัวอย่างได้ดำเนินการเป็นพื้นที่สร้างสรรค์เช่นพื้นที่เขตบางกอกใหญ่ในชุมชนวัดหงส์รัตนราม พื้นที่เขตบางกอกน้อยในชุมชนวัดอัมพวาและชุมชนวัดโพเรียงด้วยซึ่งเรามีเสียงสัมภาษณ์นะคะจากรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครท่านผุสดีตามไทยในเรื่องนี้ค่ะ
ครจะ เดินหน้าไปในลักษณะของการสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กๆมากกว่า นั่นก็คือเป็นการสนับสนุนให้ภาคีเครือข่ายทั้งหลายเนี่ยได้สร้างเปิดพื้นที่สร้างสรรค์นะคะ อย่างวันนี้ค่ะ ที่ลานวัดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่กรุงเทพมหานครมีวัดเยอะมากเลยนะคะ ถ้าเผื่อสามารถที่จะบริหารจัดการและทำพื้นที่นี้ให้เป็นพื้นที่สร้างสรรค์นะคะ ซึ่งก็หมายถึงว่า มีความร่วมมือกันจากทุกภาคส่วน อย่างวันนี้ค่ะเป็นเรื่องของความร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นมูลนิธินะคะพัฒนาเยาวชนนะคะมูลนิธิเพื่อนเยาวชนเพื่อการพัฒนา หรือมูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทย หรือจะเป็นสถาบันสื่อนะคะเด็กและเยาวชนรวมไปถึงสสสนะคะแล้วก็อีกหลายภาคีเครือข่ายที่มาร่วมกันนะคะรวมไปถึงชุมชนที่อยู่ใน ไม่ใช่เฉพาะบางกอกน้อยเท่านั้นนะคะแต่จะเป็นทั้งบางกอกใหญ่ไปถึงบึงกลุ่มบางนาบางแค แล้วก็พระนครนะคะร่วมกันสร้างพื้นที่สร้างสรรค์อย่างวันนี้จะเห็นว่าเด็กๆมาจากโรงเรียนที่ไม่ได้มาจากโรงเรียนที่สังกัดกทมเท่านั้นนะคะแต่จะเป็นโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครแต่ว่าสังกัดสพฐก็มีนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนศึกษานารีเอ่ยนะคะอะไรเนี่ยจะเห็นว่ามีการคิดกิจกรรมสร้างสรรค์ เปิดพื้นที่สร้างสรรค์นะคะอย่างนี้แหละค่ะคือแนวคิดและแนวทางตามนโยบายของท่านผู้ราชการกรุงเทพมหานครคือ
รวมถึงทางด้านของสำนักงานเขตบางกอกน้อยนะครับได้มีการเชิญชวนประชาชนร่วมงานสืบสานประเพณีการแข่งเรือยาวเนื่องในโอกาสพิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ นายอภิรัตน์ ตราดุษฎีผู้อำนวยการเขตบางกอกน้อยแจ้งว่าสำนักงานเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครร่วมกับวัดสุวรรณารามราชวรวิหารกำหนดการจัดงานสืบสานประเพณีการแข่งเรือยาวเนื่องในโอกาสพิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชบริเวณท่าน้ำวัดสุวรรณารามราชวรวิหารระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ โดยในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาชมการเห่เรือยาวโบราณโดยกองเรือเล็กแผนกเรือพระราชพิธีและขบวนเรือประกอบพิธีการแข่งขันเรือยาวประเพณีขนาด สามสิบ และ สี่สิบ ฝีพายรอบคัดเลือก และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมเวลา แปดนาฬิกาพระสงฆ์จำนวน เก้า รูปออกรับบิณฑบาตทางเรือจำนวน ห้า จุดตั้งแต่ท่าน้ำโรงพยาบาลสิริราชปิยมหาราชการุณท่าน้ำหน้าวัดหลวงพ่อโบสถ์น้อยท่าน้ำชุมชนบ้านบุท่าน้ำหน้าสำนักงานเขตและสิ้นสุดที่ท่าน้ำหน้าวัดสุวรรณารามพุทธศาสนิกชนสามารถร่วมทำบุญตักบาตรโดยจัดอาหาร สิบ ชุดใส่บาตรเรือพระพุทธจำนวนหนึ่งลำและเรือพระสงฆ์เก้าลำหรือหากไม่ได้เตรียมอาหารมาร่วมทำบุญทางวัดจะเตรียมอาหารไว้บริการในแต่ละจุดที่กำหนด ต่อจากนั้นเวลา เก้านาฬิกาจะมีพิธีบวงสรวงและถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพิธีทิ้งกระจาดแจกทานชมการเห่เรือยาวโบราณและการแข่งขันเรือยาวประเพณีรอบชิงชนะเลิศจึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนและประชาชนทั่วไปร่วมงานระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ในที่นี้เรามีเสียงสัมภาษณ์ของนายอภิรัตน์ ตราดุษฎีผู้อำนวยการเขตบางกอกน้อยเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
แนวคิด เป็นต้นคิดของท่านเจ้าอาวาสวัดสุวรรณารามองค์ปัจจุบันนะครับก็เราก็ได้ร่วมกันกับสำนักงานเขตบางน้อยนะฮะเตรียมการที่จะจัดงานในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เนี่ยครับ วัตถุประสงค์สำคัญก็คือเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของท่านแล้วก็ ฟื้นฟูประเพณีอันดีงามของวัดสุวรรณารามหรือวัดทองเดิมของเราเนี่ยแหละครับ
ครับ
ส่วนทางด้านสำนักงานเขตคันนายาวค่ะก็ขอความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่งดการเผาหญ้าแห้งหรือขยะข้างทางในช่วงฤดูหนาวเพื่อเป็นการป้องกันการเกิดอัคคีภัยค่ะ นางอุดมพรพัฒนาโกวิทผู้อำนวยการเขตคันนายาวได้กล่าวว่าด้วยในช่วงฤดูหนาวของทุกปีมักจะพบปัญหาการเผาขยะและหญ้าแห้งข้างทางประกอบกับสภาพอากาศที่แห้งจึงอาจก่อให้เกิดอัคคีภัยได้ง่ายและยากต่อการควบคุมซึ่งสร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนทางสำนักงานเขตจึงขอความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่งดการเผาหญ้าแห้งและขยะข้างทางในช่วงฤดูหนาวนี้เนื่องจากอาจก่อให้เกิดกลุ่มควันปกคลุมซึ่งก่อให้เกิดทัศนวิสัยที่ไม่ดีนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุต่อผู้ใช้รถใช้ถนนและอาจก่อให้เกิดโรคทางเดินหายใจอีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมอีกด้วย สำนักงานเขตจึงขอความร่วมมือจากประชาชนให้ช่วยกันสอดส่องดูแลไม่ให้มีการเผาหญ้าแห้งหรือเผาขยะข้างทางเพื่อป้องกันการเกิดอัคคีภัยและหากพบเห็นหรือประสบเหตุอัคคีภัยสามารถโทรแจ้งได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง สาม เจ็ด เก้า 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 หก ศูนย์ หรือหมายเลข หนึ่งเก้าเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อร่วมกันสร้างให้กรุงเทพมหานครเป็นมหานครแห่งความปลอดภัยตามนโยบายของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ
ไปต่อเนื่องกันที่กิจกรรมการฝึกอาชีพของสำนักงานเขตจอมทองกันบ้างนะครับ ทางสำนักงานเขตได้มีการฝึกอาชีพวิชาชีพศิลปะประดิษฐ์และวิชาการประกอบอาหารเพื่อให้ทางประชาชนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ นายธีรพันธ์อภิรัตนพรผู้อำนวยการเขตจอมทองกล่าวว่าทางสำนักงานเขตเปิดฝึกอาชีพวิชาศิลปะประดิษฐ์และวิชาการประกอบอาหารเพื่อให้ประชาชนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มีความรู้ความสามารถและนำวิชาชีพไปประกอบอาหารได้โดยเปิดสอนในวันเสาร์และวันอาทิตย์โดยมีการเปิดหลักสูตรดังนี้ครับ หนึ่ง เดือนมกราคมปีหน้ามีการเปิดสอนวิชาชีพศิลปะประดิษฐ์สอง เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เปิดสอนการกำกระเป๋าสะพายจากเส้นพลาสติกรวมถึงกระเป๋าโทรศัพท์จากผ้ากระเป๋าธนบัตรจากผ้าและกระเป๋ารูดกิโมโน สาม เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เปิดสอนวิชาชีพการประกอบอาหารและ สี่ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เปิดสอนในเรื่องของการทำแฮมเบอร์เกอร์หมูไก่วาฟเฟิลรวมถึงทอดมันกุ้งครับสำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมฝึกอาชีพทุกท่านจะต้องมีการสมัครด้วยตนเองที่ฝ่ายพัฒนาชุมชนที่ชั้น สาม ของสำนักงานเขตจอมทองซึ่งเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและนำสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนเป็นหลักฐานในวันสมัครด้วยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คุณสิรินภาสุขกิจเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สอง เจ็ด หก หก เจ็ด สอง ในวันและเวลาราชการครับ
และจากสถานการณ์ภัยพิบัติในช่วงนี้นะคะ ทางสำนักงานเขตราษฎร์บูรณะค่ะ ก็ได้เตรียมความพร้อมโดยจะบริการนำรถบรรทุกน้ำไปบรรทุกน้ำจืดจากโรงควบคุมคุณภาพน้ำทุ่งครุ แล้วนำมาจัดสรรให้กับกลุ่มเกษตรกรผู้ประสบภัยแล้ง และมีปัญหาน้ำเค็มค่ะ นางฉัตรนันท์อินทรราชาผู้อำนวยการเขตราษฎร์บูรณะได้กล่าวว่าด้วยในปีนี้มีปริมาณฝนตกน้อย น้ำที่กักเก็บไว้ในเขื่อนเพื่อใช้ในการเกษตรไม่เพียงพอ รวมทั้งสถานการณ์ความเค็มได้ลุกล้ำเข้ามาในแม่น้ำเจ้าพระยา จึงทำให้เกษตรกรไม่สามารถนำน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยามาใช้ได้ ส่งผลกระทบสร้างความเดือดร้อนต่อเกษตรกรในพื้นที่เป็นอย่างมากทั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรในพื้นที่ ทางสำนักงานเขตจึงได้เตรียมความพร้อม โดยจะบริการนำรถบรรทุกน้ำของฝ่ายรักษาความสะอาด ไปบรรทุกน้ำจืดจากโรงควบคุมคุณภาพน้ำทุ่งครุ สำนักการระบายน้ำ กรุงเทพมหานคร นำมาจัดสรรให้กับกลุ่มเกษตรกรผู้ประสบภัยแล้งและปัญหาน้ำเค็ม พร้อมทั้งแนะนำให้เกษตรกรปลูกพืชที่เหมาะสมต่อฤดูกาลและขอความร่วมมือจากเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่ให้ช่วยกันใช้น้ำอย่างประหยัดและคุ้มค่าค่ะ
ทางด้านของสำนักงานเขตประเวศได้มีการจัดกิจกรรมนิคมอุตสาหกรรมส่งความสุขให้ชุมชนเพื่อเป็นการส่งความสุขให้ชุมชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ นางอัชราห่อสมบัติผู้อำนวยการเขตประเวศกล่าวว่าทางสำนักงานเขตกำหนดจัดกิจกรรมนิคมอุตสาหกรรมส่งความสุขให้ชุมชนตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อเป็นการส่งความสุขให้ชุมชนโดยรอบนิคมอุตสาหกรรมอัญธานีในช่วงเทศกาลปีใหม่ สร้างการมีส่วนร่วมการช่วยเหลือเกื้อกูลกันระหว่างนิคมชุมชนผู้ประกอบการและหน่วยงานภาครัฐอย่างยั่งยืนสำหรับกิจกรรมจะประกอบด้วยกิจกรรมทำบุญถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์การออกร้านอาหารการออกร้านขายสินค้าราคาถูกสินค้าจากโรงงานผลิตภัณฑ์ชุมชนกิจกรรมการแสดงบนเวทีพร้อมแจกของรางวัลและการให้บริการประชาชนในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาไปจนถึง สิบห้านาฬิกา ณ บริเวณตลาดอตกวีด้าข้างนิคมอุตสาหกรรมอัญธานีถนนสุขาภิบาลสองแขวงดอกไม้
เนื่องจากอีกไม่กี่วันนะคะก็จะก้าวเข้าสู่ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะทางกรุงเทพมหานครนะคะก็ได้เตรียมการจัดงานเตรียมความพร้อมค่ะในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับการสวดมนต์ข้ามปีรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปพบกับการรายงานจากผู้สื่อข่าวกันเลยค่ะ
จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่กับกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีต้อนรับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ประจำปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กรุงเทพมหานครร่วมกันจัดขึ้นภายใต้แนวคิด สุขกายสุขใจสวดมนต์ข้ามปีทำดีร่วมกัน โดยทางคณะผู้บริหารของกรุงเทพมหานคร นำโดยนายอรรถพรสุวรรธนเดชา รองปลัดกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยนางสาวปราณีสัตยประกอบ ผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว ได้เรียกหน่วยงานทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมใหญ่ครั้งนี้ สำหรับการจัดงานในปีนี้ได้ใช้พื้นที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงทั้งหมดในการจัดกิจกรรม โดยกิจกรรมประกอบด้วยกิจกรรมที่จะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับพิธีอัญเชิญพระพุทธนวราชบพิตรไปประดิษฐานณมณฑปและการจัดแสดงนิทรรศการการออกบูธเพื่อให้บริการแก่ประชาชน ส่วนในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คือการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี ที่ในปีนี้กรุงเทพมหานครและเครือข่ายได้ผนึกกำลังร่วมกัน จัดอย่างยิ่งใหญ่กว่าปีที่ผ่านมา และเป็นกิจกรรมเด่นของงานในปีนี้อีกด้วย พร้อมทั้งได้รับเกียรติจากหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมาเป็นประธานในพิธีนี้ นอกจากนี้ประชาชนจะได้รับชมการจัดฉายภาพยนตร์และสารคดีให้กับประชาชนได้ชมฟรีอีกด้วย สำหรับกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีในปีนี้ ทางคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครหวังว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นในปีนี้นั้นจะมีประชาชนเดินทางมาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้กันอย่างคึกคัก และอยากให้ประชาชนร่วมกันทำความดี เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และเพื่อถวายให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของคนไทย
ในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พุทธพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะ ท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนั้นปรารถนานะคะในการที่จะเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนให้มาร่วมสวดมนต์ข้ามปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้นะคะ ท่านปรารถนาจะเห็นพี่น้องประชาชนสุขกายสุขใจ สวดมนต์ข้ามปีทำดีร่วมกันในการที่จะส่งเสริมให้ทุกคนได้มีความสุขในการเข้าสู่ ศกใหม่นะคะ ก็ขอเชิญชวนไปร่วมงานที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระเจ้าที่ทุกท่านเคารพนับถืออำนวยพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุขความเจริญ สุขกายสุขใจ ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน มีความสุขในชีวิตครอบครัวในชีวิตส่วนตัวและแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงด้วยครับ
และกิจกรรมสุดท้ายซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญกับคนไทยในวันขึ้นปีใหม่ที่กรุงเทพมหานครจะจัดขึ้นในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คือพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด รูป เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ของไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อเป็นการเชิญชวนให้ประชาชนร่วมกันทำบุญตักบาตรและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของประชาชนคนกรุงเทพมหานครในการร่วมกันทำความดี ส่งผลให้เกิดความสุขทางกายและจิตใจ นับว่ากิจกรรมสวดมนต์ข้ามปียังเป็นกิจกรรมที่จะส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ เห็นความสำคัญในพระพุทธศาสนาของไทย และร่วมกันสืบทอดพระพุทธศาสนาไปสู่คนรุ่นหลังได้เป็นอย่างดี
ค่ะและเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะเรามาติดตามสภาพอากาศกันบ้างนะคะว่าวันนี้ค่ะสภาพอากาศนะคะจะเป็นอย่างไรค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงนะคะกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งค่ะได้แผ่ปกคลุมประเทศจีนตอนใต้คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในวันพรุ่งนี้ส่งผลให้ในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ธันวาคมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้ตอนล่างบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและปริมาณฝนตกสะสมสำหรับอ่าวไทยจะมีคลื่นลมแรงโดยมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้กับชายฝั่งระมัดระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงซัดเข้าหาฝั่งชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ซึ่งในระยะนี้บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศเย็นกับมีลมแรงและอุณหภูมิลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดภูเขาสูงจะมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นในบางพื้นที่ค่ะ ไปต่อกันที่ภาคเหนือนะคะมีหมอกในตอนเช้าตอนบนของภาคอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบห้า องศาเซลเซียสส่วนทางตอนล่างอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงสิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะมีหมอกบางในตอนเช้าตอนบนของภาคอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบห้า องศาเซลเซียสส่วนทางตอนล่างอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบ แปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ
ต่อเนื่องกันที่ภาคกลางนะครับ อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรครับ เรามาต่อเนื่องลงมากันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกกันบ้าง มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรครับ รวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรครับ ปิดท้ายกันที่บ้านเรากรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันบ้าง อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยครับ ขณะนี้อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะคะ เกี่ยวกับประเด็นการเมืองรวมไปถึงข่าวเศรษฐกิจพักกันสักครู่ค่ะ